แต่เขานี้เราอยู่กันในเกม Roblox อยู่ในด่านเหมือนเดิมดี
สวัสดีครับ วันนี้มีแกนด่านเหมือนเดิมคืออะไรด่านเหมือนเดิม
<laughs>
ด่านด่านเดิมนะครับ ด่านเดิมที่เราเล่นไม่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 ผ่านนะครับ ไม่ใช่ไม่ผ่านไม่จบนะครับ เป็นด่านหาสวิตช์นี่นี่ของ
ด่า
จริงๆมาอีกด่านหนึ่งนี่ไงด่านนี้
อ่า นี่เราต้องมาเริ่มที่ด่านยี่สิบ
เนี่ยปุ้นรอ
เรามาเล่นตามสัญญาแล้ว
ปุ้นรอแบบนี้
ด่านยี่สิบพี่ปูดอยู่ไหน
นี่นั่น
อ้าวมา ช่วยกันหาเริ่มยัง ไปเริ่มหากันเลย
ไปไป ไปวันนี้เราจะมาหา
หาอะไรดี
เหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> เราจะมาหาสวิตช์เหมือนเดิมนะครับ
เราจะมาหาเหมือนเดิม
ดูต้นไม้เหมือนเดิมอะตรงนี้ตรงนี้
อยู่ไหน
ตรงต้นไม้เหรอ
ไหนต้นไม้อีกแล้วเหรอ ข้างก่อนก็ต้นไม้นะ มันคงไม่ซ่อนต้นไม้มั้ง
เออไม่
มันคงเปลี่ยนที่ไปเรื่อย
เฮ้ย
เอ้ยหรือว่าใช่เอ้ยจริงๆด้วย
บอกแล้ว
ใครเจอก่อนเนี่ยเมื่อกี้
ปะปื้ม
น
ปะปื้มบอก
ี่ เฮ้ยทำไมผมสีนี้ เออซ้อนกันคนซ้อนกัน
อยู่ไหนอ่ะ
อันนี้คือ เดี๋ยวดูดิ อันนี้คือห้องอะไร ดูก่อนดิ ถ่ายดิ
ให้เจอก่อนเพื่อไปก่อนแล้วนะ
คือห้องอะไร
ห้องห้องที่สร้างเกม
ห้องอะไรมันคือเหมือน
ห้อง ห้อง
ฮะ
เหมือนห้องอะไรโรงงานด้วยป่ะเหรอโลโลบ้าง
ที่สร้าง Robux
โรงงานสร้าง Robux
อ่ะดูไหน
โรงงานสร้าง Robux
คงแอบอยู่ตรงไหนสักที่นึง ซ่อนอยู่ใน ในท่อหรือเปล่าในนี่ป่ะ
ใช่เหรอ
ข้างล่างหรือเปล่า
มีเหรอ
มีไหม มีไหม
อยู่ข้างล่างไหมอะ
ไหน ส่องดูดิ
ไม่น่ามี
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เราเคยหาข้างล่างแล้ว
อาจจะมุมอื่นอาจจะมุมอื่น
พี่ว่าปื้มหายไปแล้วนะ ปื้มน่าจะ
อยู่นี่
แล้วสรุป
หาเจอแล้วอ๋อ
เพื่อนเพื่อนเราไม่มากันเลย
นี่ อยู่นี่
หรือเข้าเลยไปแล้วมั้งไป
ตรงหลังกล่องเหรอ
ไม่เขาอยู่ด่านสุดท้าย
ไหน ก็ไปด่านสุดท้ายกันหมดแล้วมั้งเหลือแต่พวกเรา
ตรงหลังกล่องหรือเปล่า ตรงหลังกล่องนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
หลังกล้อง
ไม่มีเหรอ
เจอไหมใครเจอใครเจอบอกเลยนะ
ไม่มี เพิ่งดูแล้วไม่มี
อย่าหนีไปคนเดียวนะ
นี่นี่นี่
ไหน
อยู่ไหนนออยู่ไหนนอเฮ้ย
ในเนี่ย นี่ไง
นี่ไง
โอ้มาเพิ่งเจอก่อน
ง่ายง่าย ง่ายง่ายใช่ปะ
นี่ไง แดงๆเนี่ย โอ้โห เนียนมากเลย ซ่อนซะเนียนเนียน
เฮ้ยสนามบอีล
สวัสด
นี่คือสนามบาส สนามบอลที่ไหนเรา
ก็มันเหมือนกัน
สนามบอลเราไปเร็วไม่ใช่เหรอ
สนามบอลเราผ่านมาแล้ว หญ้าสีเขียว สนามบาส หญ้าสีนี้ สีน้ำตาล
นี่นี่
ไม่มีลูกบาสเล่นนะ
ก็อยากเล่นนะเอาเอาพี่โปรดเป็นลูกบาสเหมือนเดิม
อยากเล่นลูกบาส เอาไหม
ตอนนั้นตอนนั้นเราเอาพี่โปรด
โอ้ยลุงลุงลุงเดินเลยไปไหน
อ่า
กะว่าจะมาแอบดูข้างๆว่ามีไหม โอ้
คิดว่ามันอยู่อยู่ที่เดิม
เอาไหม เอาไหม เอ้า ไปกันแล้วเหรอ เอ้า นู่น อยู่ อยู่อีกเมืองหนึ่งแล้วนู่น อยู่อีกโลกหนึ่งแล้ว อยู่ตรงไหนอะ
สีฟ้าอยู่ตรงสีฟ้า
สีฟ้าเหรอ
สีฟ้า
เอ้ย
จริงวะ
แล้วก็
ข้างหลังข้างหลัง
เนี่ย
อยู่เหมือนเดิม
ข้างหลัง
อย่าหลอกวะเนี่ย อย่าหลอกกันนะ นี่แอบอยู่นี่
เอ้ยงานแต่งงาน
โอ้ นี่คืองานแต่ง สวนดอกไม้ สวนสาธารณะหรือเปล่า งานแต่งงานเลยเหรอ เห็นดอกไม้ เอาอยู่ไหน
เอออยู่
ได้หาง่ายนะ เพราะมันเป็นกล่องสีดำพื้นสีเขียว ต้นไม้สีเขียว โครงเหล็กสีขาว น่าจะหาง่ายนะ ถ้าเกิดเจออะไรดำๆนี่น่าจะใช่เลย
นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
เอาตรงนั้นนะ
บายบาย
ตามไปตามไป นั่นไง เห็นเด่นชัดเลยสีดำ
มีคนมา
อันนี้คือ
เฮ้ย สนามวิ่งแข่ง
สนาม
มาวิ่งแข่งกัน
ใช่เหรอ
มาวิ่งแข่งกัน
ป๊าป๊า
จริงเหรอ
ไม่สนามแข่งรถ
สนามแข่งรถเหรอ
เออแบบปื้มตกไป
อ๋อ
เออ
แล้วเรามาวิ่งแข่งกันไหม
ไอ้ เฮ้ยเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไม่บอกใคร ไม่บอกใคร
อยู่ไหนอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตามฉันมา อยู่นี่ นี่ นี่นี่
เดี๋ยวบุ้งไม่บอกใคร
ไหนพี่ยังไม่เข้ามาเลยอุ้ยหลุดแมปไปแล้วเนี่ย
ตามมาเลย อ๋ออยู่ตรงอัศจรรย์นี่
บายบาย
ผาเบิ้มอยู่ไหนอะ เอ้าผาเบิ้มหาย
ตกแมปเมื่อกี้
เอาตกเหรอเอา
มาแล้ว
ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาทำไมเหลือครึ่งตัวงั้น อยู่นี่ อยู่นี่ ตามมา
ขึ้นมาจากดินนะปื้ขึ้นมาจากดิน
ขึ้นมา โผล่มาจากดินคนหรือต้นหญ้า
สวัสดี
เอ้ยซ้อมมวยไหม ไป
โอ้นี่คือเวทีมวย สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือสนามมวย
นี่
เราจะมาลองต่อยมวยกัน
ปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ
ปื้เป็นกรรมการ
มา
หนึ่ง
ใครจะต่อยกัน
สอง
มันต่อยไม่ได้ มันยกมือไม่ได้
สามต่อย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 
มันไม่สามารถยกมือได้วิ่งชนได้อย่างเดียว วิ่งชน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 
หนึ
นี่คือส่นามวิ่งชนนี่
ง สอง
ไม่ใช่ต่อยมวย
สาม
มีเพื่อนมา มีเพื่อนมา
มีเพื่อนมามีเพื่อนมา
สวัสดีเพื่อนอุ้ย
เพื่อน เพื่อนคนเดิมนี่
ผมสีทองเหมือนกันเลย
เพื่อนคนเดิมนี่ที่เราเคยเจอ
เออ
แล้วเราเขาให้ทำหาสวิตช์พี่เหรอ
เขาเพิ่งตามมา เอาไปหาสวิตช์ไม่ใช่มาต่อยมวย สวิตช์อยู่ไหน เจ้าสวิตช์
สวิตช์สวิตช์สวิตช์สวิกวิก
สวิตช์ สวิตช์ไม่ใช่สวิก
โอ้ย
สวิกไว้ใส่ผมใส่หัวแล้ว นี่ไง เจอแล้ว ขอบขอบมุมสนามมวยอ่ะ นี่ที่ยืนอยู่เนี่ย
ร้านซ่อมรถ
มากันต่อ ด่านที่ยี่สิบหก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพวกเรา โอ้โห มาถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อู้
แล้ว
ฮะ
นี่คืออู่ซ่อมรถเหรอ
เพิ่งจะยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
ไม่นะยี่ แค่ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เอง
ยี่สิบหก ด่านที่ยี่สิบหกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
หนาว
ใช่ไหม
นี่อยู่นี่อ่ะป๋า
ไหน นี่แอบอยู่ โอ้โห ไม่เนียนเลยรอบนี้ หาง่ายเกิน
เออมันนั่งยังไง
อันไหนหาง่ายก็หาง่าย
อันไหนอ่ะ
นี่เก้าอี้กะ ไม่เกินใต้เก้าอี้อ่ะ เอา ลองส่องดูดิ
ไม่อะมี
ไม่มี
มีใต้เก้าอี้นะ
<laughs> ตรงไหน ตรงไหน
เก้าอี้ตัวข้างหน้า
มีอยู่
หรือว่าตรงใต้
ตัวที่สองอะ
เจอแล้วเหรอ
มีอยู่
มันซ่อนที่เดิมมันก็ไม่สนุกดิ ไหน ไหน ตัวที่สองเหรอ ตัวที่สองส่องดู
แถวสองอะแถวสอง
เฮ้ย มันจะเห็น เอาไม่ใช่อ่ะ
แถวที่สอง
มันคือขา
แถวที่สอง
อะตัวที่
เพื่อน
แถวที่สองตัวที่สาม
แถว แถวที่สองตัวที่สามคืออะไร แถวไหนที่สอง งงกันเนี่ย อยู่ไหนอะ
นี่ดูดิไปอยู่ในรูนี่
มันมีห้องเล็กๆอยู่ด้วย มันมีห้องเล็กๆอยู่ด้วย
มันอยู่ในเก้าอี้
เก้าอี้
เก้าอี้ไหนอ่ะ
เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเจอบ้างยังเพื่อน
นี่พี่กระโดดเห็นเห็นแล้วพี่เห็นแล้วเนี่ย
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอเลยเหรอ
ตรงข้างล่างเนี่ย
ใช่
ข้างล่างใต้เก้าอี้อ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่เหรอ
พูดไปแล้ว
ใช่
เขาเขาหลอกเราอ่ะ
ไหน เดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อนหามุมก่อน
ป้าเขาหลอกเราเขาไม่เจอแต่เขาไปแล้ว
หามุมส่องก่อน อันนี้ไงเจอแล้วอ้าวปลาพื้นบังนี่เจอแล
ได้บอกแล้วแถว้ที่สองตัวที่สาม
ว อ๋อหาไม่เจอเก้าอี้มันเยอะเกิน
เฮ้ยกดไม่ได้ป้า
หืมเป็นไร
กดไม่ได้
เป็นไร เป็นไรก่อนไหม
กดไม่ถนัด
อ่านี่คือสนามอะไร
เอ้ยตก
สนามว่ายน้ำไหมเอ้
เกือบ
กดไม่
ยไม่ใช่
ตกแล้ว
เป็น
มันคืออ๋อไอ้นั่นไง อะไรนะสนามอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ลับบี้
ลักลักบี้อ่ะเออใช่ใช่
เออ
โอ้เข้าใจทำเนาะ
ปื้อเข้าไม่ได้อ่ะ
สารพัดกีฬาเลยมันรวบรวมอยู่ในเกมนี้
ปื้อเข้าไม่ได้
เอ้าค้างแล้วอ่ะ
เอ้า
เอ้าค้าง
ไม่ได้ค้านี่ป้าไม่เดิน
เอ้ย ใช่มันเดินไม่ได้ไงมันค้างเดี๋ยว เน็ต อินเทอร์เน็ตสัญญาณหาย
มา
สัญญาณหาย
น
โอเคีปะ
่
โอ้ย
โผล่มาแล้ว
ดีเลย์มากเลยมาแล้วสัญญาณมาแล้ว
มาแล้วบับปื้อก็มาปื้อโผล่มาจากดินเหมือนเดิม
มากันต่อ
หายตัวไปแล้วนะ
โอ้อยาก ดินเหลี่ยมข้างๆไม่มี
อยู่ไหนอยู่นี่
อัศจรรย์นั่นเห็นแวบๆแล้ว นี่อยู่ใต้ปากปื้มอ่ะ นี่ไงเนี่ย
ไม่ใช่ซ่อนที่เดิมแต่เป็นสีฟ้าเฉย
อยู่ข้างล่างเนี่ย เออเออมันเราเริ่มรู้มุมแล้วเฮ้ย
สวัสดี
เฮ้ยมันได้ซ่อนน้ำเด็กเล่น
เก่งมากเลย
นี่คือ
กัน
คุณ ผมตบมือให้คุณเลย
เย่ นี่
<laughs>
เอาอะไรมาเนี่ยเอาอะไรมาทำฉันเนี่ยมันคืออะไร
ตบมือทำไมอ่ะ
โอ้
จะตบมือ
โอ้ยโดนยิง มันคืออะไรแสงเลเซอร์ปืนเลเซอร์อะไร
จะตบมือให้ทำไมก่อน
ปืนเลเซอร์มันมันสุ่มได้
แกล้งไงแกล้งเรียกให้ตบมือแล้วให้เรายืน
มันสุ่มมันสุ่มได้เอง
เอา มายิงในด่านนี้กันได้ด้วยเหรอ
เอา เออโกง
โอ้ งงเลย
เดี๋ยวทำให้ตายเลย
เอาเรามา นี่คือสวน
<laughs>
เด็กเล่น
สวนเด็กเล่น
ทุกคนมาเล่นของเล่นกันไหม
เล่นของเล่นมีอะไรเล่นบ้าง
อยากเล่นชิงช้าพี่โปรดใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาสวิตช์เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
เออ เราหาสวิตช์ดีกว่า
เออ
นี่
เนี่ย
อยู่ข้างล่างนี่เอง
เฮ้ยรอด้วยดิเพชรบล็อกแวกเพชรยิงคนอื่นอยู่นั่นแหละ
โอ้โหอยู่บนหัวผู้หญิงคนนี้เอง
เพชรพูดแต่ยิงคนอื่น
มากัน
ไฟ
ต่อที่สามสิบยิงไปเลยยิงคนอื่นไปเลย
ดอง
นี่คือด่านเรือ
ร้านเรือไททานิก
เรือเรือเรือ
วิดิจิตอลนะพี่ยังหลบไม่ได้
อันนี้เรือไททานิกนะ
โอ้ยล่วง
<laughs>
โอ้เดินก้าวเดียวก็ล่วงแล้ว
ด่านที่สามสิบแล้วเหรอ
เอา
ไหน
มากันต่อด่านนี้
สวัสดีครับ แฮ่
นี่
ไม่เป็นไรพูดหลบแบบดิจิตอลที่สุด่
แฮ่ แฮ
เบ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 
ไหน
แฮ่
เบ
ในนี่เหรอ ในนี่เหรอ
บายบาย
เจอแล้ว
บ๊ายบาย อืม
ด่านที่สามสิบเอ็ด
ด่านอะไรอ่ะ
หน้าตานี่ด่านอะไร มันเหมือนอะไรห้องครัวไม่ใช่ มันคืออะไร
ห้อง
เราดูดิ
ในถ้ำเหรอ
รถไฟ
ห้องนี้คือห้องอะไร เอาไว้ทำอะไรดูดิ
มันอยู่ในไมน์คราฟมันคือเหมือง
เหรอมันเป็นโรงงานเหมืองเหรอ
เออที่คนเหมือง ที่คน
ใช่มันมีรางรถไฟด้วย
อ๋อ
เออรางรถไฟในไมค์ครับ
นี่คือรถขนขนไอ้นี่ไง ดินอะไรนะ หินอะ
คนหิน
เออ
ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ก็จะอยู่ตรงหินเนี่ยแหละ
นี่
นี่
เจอแล้ว
นี่ไง
รอด้วย
เออ เหมือนผู้หญิงคนนี้เขาเขารู้แล้วเขาเขารอเขานำทาง
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่โบดยิงป๊าป๊าล่ะป๊าป๊าก็เข้าแมปนี้พอดี
เออ
<laughs>
นั่น
โอ้ เสียจังหวะ
เราวาร์ปมาวาร์ปมานี่พอดีเลย
ป๊าป๊าอยู่นี่ ป๊าอยู่นี่
ไหน อยู่ไหนกัน
นี่
ห้องนี้เหรอ
ไม่
เฮ้ย
อยู่ไหน
ห้องอีกอีกห้อง
รอด้วยด
ห้องไหีน
หนึ่งอีกอีกห้องหนึ่ง
ห้องไหน
อีกห้องหนึ่ง
โอ้ยติด ออก ถอยหลังไม่ได้ มันแคบ ติด
นี
ติด
แล้วป๊าป๊า
่
ฉันติดอยู่ในนี้แล้ว
จะเข้าไปทำไมอ่ะ
ช่วยหน่อย <laughs> ออกยังไงถอยหลังก็ไม่ได้อ่ะ
แล้วป๊าจะเข้าไปยังไง
ช่วยเดี๋ยวตอกนะ
เออ มันออกไม่ได้ มัน
พี่ช่วยยิงไหม
เอียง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 
พี่ช่วยยิงไหม
ยิงแล้วมันก็วาร์ปก็เกิดใหม่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ต้องต้องเอียงข้างๆอ่ะ
เนี่ย ป้าอยู่นี่
ต้องเอียงลำตัวแล้วออกมาไหน
ป้า ตามมา
ไหน เดี๋ยวซูมก่อน
อยู่นี่ ตามมา
ขยายก่อน
นี่นี่นี่
ห้องนี้เหรอ
ตรงนี้
ประตูอยู่ไหน ประตู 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 ประตู
ก็อยู่อีกฝั่งนึงไง
<laughs> งงเลย มันเหมือนเขาวงกตเหมือนด่านนั้นเลยอะที่เราเสียเวลาไปอะ
อืม ที่เวลาตรงไหนอ่ะ
เนาะ เออ
ป้าไม่หาเอง
จะไปหาดูดิ ผู้หญิงคนนั้นที่เขานำทางเรามาเขาชื่ออะไร
เขาชื่อว่า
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 เน็ตฟลิก
เขาชื่อว่า
ไม่ใช่ละ ชื่อว่า
อุ๊บ
ชื่อว่านี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน ห้องนี้ใช่ไหม
ห้องนี้
ห้องนี้อ่ะ
ป้ามันจะข้างหลังข้างหลังอ่ะ
เอาเอาเอาเดินเลยมาอีกอะ
มันจะอยู่ข้างหลังคอมพิวเตอร์ห้องเนี้ย
เอาเอา ห้องนี้ ห้องที่หนึ่ง ตรงไหน
ข้างหลังคอมพิวเตอร์
ต้องปีนขึ้นข้างบนด้วยเหรอ
ข้างหลังคอม
ในคอม นี่คอม หน้าตาไม่เหมือนคอมเลยฮะ นี่คอมเหรอเนี่ย อ๋อ
ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังนี่เลยเหรอ โอ้โห
เอ้ยข้างๆดิ
โอ้เข้าใจหาเนาะ
ข้างๆ
คนเข้าใจซ่อนนะ
เนี่ย
ตรง ซี พี ยู หรือเปล่า
โอ้นี่เหรอ เนี่ยขอบขอบเนี่ยนะ
เนี่ย เออ
โอ้โห มันเนียนนะดี ถ้าสีดำด้วยกัน หายากมาก
เอ้ย
มากันต่อที่ด่านที่ สามสิบสาม กับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้
เอ้
ด่านอะไร
ยง่ายๆอ่ะ
เออง่ายๆอ่ะ
พี่เดินไปข้างหน้า
มันเป็นห้องอะไรสักอย่าง
หวัดดี
สวัสดีพี่วันหาไม่เจอหรอก
อ่า
ที่หานานอะ
นี่มันเหมือน เหมือนแคมป์อ่ะใช่ไหมเหมือน
มามาป่ามาแล้วหมาป่าคือพี่โปรดเราต้องแอบบ้านหลายบ้าน
เหรอ อันนี้บ้านสามหลังเหรอ
อะไรเพชรมาก่อนเพชรต้องเป็นคนแอบสิ
นึกว่าเต็นท์นี่เขากางเต็นท์นี่
ก็เป็นหมาป่า
กางเต็นท์ไม่ใช่
ป้าระวังด้วยลอง
ไม่ใช่ลูกหมูสามตัว
ระวังปืนพี่โปรดด้วย
ไหน อ๋อ อ๋อ พี่โปรดเป็นหมาป่าเหรอ
พี่หมดตายแล้วเพชรไม่มีปืนแล้ว
เราต้องสร้างบ้าน
ไม่เชื่อ
สร้างบ้านหลบหนี
เพชรไม่ใช่ปืนแล้ว
ไม่เชื่อ
เออ อย่าใช้สิ
เออใช้โกง
ขี้เกียจ <laughs> โดนวาร์ป
ได้ความสนุก
เอาโดนอีกอะ โอ้ยบอกว่าอย่าใช้
เออพูดทำไม่ได้คำขับคำเลย
มาเกิดใหม่อ่ะ เออพูดไม่ทันขาดคำ แอบยิงข้างหลังอีกอะ
ถ้าหาเจอถ้าหาเจอไม่บอกพี่โปรดแน่
Sniper sniper
เออเราไปกันสองคน
sniper
เออเพราะชอบเกม
อ่า พี่จะใช้
ชอบแกล้ง
sniper กับหมาป่า
ชอบแกล้ง
โอ้ยตก โอ้โห
เกมบ่อย
อันนี้คือ
ปืนหายเลยอ่ะ
ตกลงเจอหรือยังอยู่ในเต็นท์ไหม
เจ๋ง ป้าพี่โปรดหล่นหายแล้ว
นี่มันแคมป์เนี่ยใครมาสร้างแคมป์มาที่นี่
อ๋อพี่ก็ไม่มี sniper สิ
เรายืนอยู่กองไฟตรงนี้ แต่ไฟดับไปแล้ว
นี่อยู่นี่
น่าจะอยู่
ป้าอยู่นี่ป้าอยู่นี่
ในนี้นะ ไหน ต้องมองทางไหน
อยู่นี่
เนี่ย
นี่
สีชมพูนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่นี่
สีสีอะไร
สี
นี่อยู่ไหนอ่ะ
ไหน
อยู่นี่
เอาล่วงถอยหลังนิดเดียวล่วงเลยโอ้
แย่ ชอบร่วงอ่ะดูดิ
พระเจ้า
พระเจ้าช่วยอ้าว
โอ้เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับ ติดตามเราใหม่ในคลิปหน้านะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่จบแน่สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ขอลาเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กดกระดิ่งแล้วก็
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งในช่อง Pluemprod ด้วยนะครับมีคำคมไหม
มีเอ้ยไม่มี
ขอคำ ขอคำคมหน่อย
ไม่มีอ่ะ
เอาคิดสดๆเลย
อืม
งั้นให้ป๊าป๊าเลยกัน
เนี่ย เออ
คำคมเหรอไหนนึกก่อนนึก อ่าคำคมวันนี้ขอเสนอคำว่า สวิตช์มีไว้เปิดใจแล้วดวงใจเธอมีไว้เปิดใคร ยี่บายบายวันนี้ขอกล่าวคำว่า
ส
สวัส
วัสดี
ดี
ดีค่ะ
ครั บ
บายบายเจอกันใหม่
บ๊ายบายเจอกันเจอ
บ๊ายบายเจอกันใหม่
คลิปหน้าเราต้องเอาให้ผ่านนะ
ใหม่ใหม่ใหม่
เจอกัน เจอกันที่ด่านถึงหนึ่งร้อยหรือถึงห้า
ใหม่ใหม่
โอเค
สิบเอ็ด
ครับ
บุยบุย
บ๊ายบาย